จ้า มาชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนเข้าเรื่องที่พี่นีสิได้มาแชร์ประสบการณ์ พี่นีอยากให้เอฟซีเห็นว่าใบไม้ร่วงขนาดไหน แล้วก็กะถ่ายทอดสดมาหลายเทื่อแล้วล่ะจ้ะ เกี่ยวกับสับปะรดสีเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็ได้มาโชว์ความสวยงามของเขา แล้วก็ใบไม้ร่วงมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ มาแชร์ประสบการณ์คือเก่านั่นแหละจ้า พี่นีกะมีแนวมาแชร์ประสบการณ์ให้เอฟซีเอาไปเป็นตัวอย่าง หรือเอาเป็นแชร์ประสบการณ์ของพี่นีเอง คือการที่มาแต่งงานกับคนสวิสนี่ คนไทยมาแต่งงานกับคนสวิสนี่ ต้องดูให้ดีค่ะ พี่น้องคะ ดูให้ดี เพราะว่าบางทีเราจะเซ็นเอกสารแบบว่ามั่วๆ บ่ได้เด้จ้ะ มั่วๆ บ่ได้ เราต้องมีคนมาแปล คือหมายความว่าการแต่งงานนี่ กฎหมายเขาสิให้ คือว่าเธอต้องไปหาพยานมา พยานแต่งงานเป็นคนไทยค่ะ เป็นคนไทยที่อยู่ที่สวิสเนี่ย อ่านภาษาฝรั่งเศสออก แปลได้ประมาณจั่งซี้ ให้มาเป็นพยานเฮา เพื่อผู้หญิงคนนั้นสิได้มาแปลเอกสารในการแต่งงานค่ะ การแต่งงานกับคนนั่นสวิตเซอร์แลนด์มันจะมีอันเอกสารสองอย่างค่ะ เอกสารสองอย่างคือ แต่งงานด้วยกันจะมีแบ่งสมบัติครึ่งต่อครึ่ง ฉบับแรกเนาะค่ะเนาะ แบ่งครึ่งต่อครึ่ง ฉบับที่สองคือของใครของมัน ถ้าผู้ชายที่ว่าเห็นแก่โตแน่ เขาก็สิให้แต่งงานแบบว่าของใครของมัน ถ้าผู้ชายที่เขาบ่เห็นแก่โต เขาก็สิว่าครึ่งต่อครึ่ง เวลาแยกทางกัน เวลามีปัญหาอิหยัง เฮาก็สิได้แบ่งสมบัติคนละครึ่งค่ะ พี่นีก็ดีอยู่ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เกิดการเห็นแก่โตขึ้นมาเด้ แฟนพี่นีสิเว้าสู่ฟังค่ะ เอฟซีค่ะ เห็นแก่โตจั่งใดวะติ แฟนพี่นีน่ะ ซื้ออพาร์ตเมนต์ ซื้อของแม่ย่า ซื้อของแม่ย่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ พี่นีสิเล่าสู่ฟัง เขาเจ้าซื้อ แฟนซื้ออพาร์ตเมนต์นี่ ลาวบ่ให้พี่นีเซ็นนำ การซื้ออิหยังก็ซ่างค่ะ เอฟซีค่ะ ต้องมีการเซ็นเอกสารการซื้อขาย สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องได้เซ็น แต่ว่าแฟนพี่นีผู้เก่าพี่นีบ่รู้เป็นหยังลาวจั่งบ่ให้พี่นีเซ็น คือว่าเขาอาจจะเอาเปรียบพี่นีก็ได้ เขาอาจจิคิดการไกลว่าเวลาเกิดระหองระแหงกันขึ้นมานี่ เกิดการหย่ากันขึ้นมา พี่นีก็สิบ่มีส่วนแบ่ง ถ้าพี่นีบ่ฟ้องเอา ประมาณนี้สิ พี่นีคิดว่าเด้นี่ คิดเอาเด้ค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ พี่นี หมาพี่นีเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นนั่น เพิ่นไอเนาะค่ะเนาะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ เพิ่นไอ พี่นีก็เสียใจ ทะเลาะกันมายามใด พี่นีก็เอาแต่คำนี้ขึ้นมา ยกเหตุผลเป็นหยังเธอจั่งบ่ให้ฉันเซ็นเอกสารในการซื้อขายอพาร์ตเมนต์ เป็นหยังเธอจั่งให้ จั่งเซ็นคนเดียว บาดทีนี้ทนายความ มันเป็นทนายความของครอบครัวเขาเจ้าเด้ค่ะ เขาเจ้าเป็นทนายความมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเพิ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ทนายความเลยเว้ากับพี่นีว่า ถึงบ่ได้เซ็น เธอก็สามารถสิแบ่งเคิ่งกันได้ ถ้ามีปัญหา ลาวว่าจั่งซี้ ทนายความ พี่นีบ่เชื่อดอกค่ะ พี่นีบ่เชื่อทนายความ เพราะว่ามันเป็นทนายความของเขาเจ้า พี่นีก็เครียดมา เครียดมาเรื่อยๆ เครียดแบบว่าน้อยใจ ที่สามีนั่นน่ะ ซื้ออพาร์ตเมนต์บ่ให้พี่นีเซ็นนำ แล้วบัดทีนี้ต่อไปต่อมาก็เกิดระหองระแหงกันขึ้นมา หนักขึ้น หนักขึ้น กับปัญหานี้นำแน่ กับปัญหาเรื่องเงินมานำแน่ ปัญหาลูกของพี่นีมานำแน่ ก็เลยแฟนพี่นีก็เลยได้ฟ้องหย่าพี่นี เพราะว่าพี่นีบ่อยากเข้าบ้านประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันเข้าบ้านแล้วบ่มีความสุข พี่นีก็บ่อยากเข้า แล้วบัดนี้ลาวก็เลยอยากให้ อยากฟ้องหย่าประมาณซี้ ก็เลยได้ขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เกิดการฟ้องหย่ากันขึ้นมา แล้วบัดทีนี้พี่นีบ่อยากเสียเงินหลายค่ะ เอฟซีค่ะ พี่นีเป็นคนแบบว่า ถ้าเฮา traîner หมายความว่า traîner ภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรายืดการฟ้องกัน การขึ้นโรงขึ้นศาลดูเท่าใด แฮ่งสิเสียเงินหลายเท่านั้น พี่นีก็เลยตกลงกับสามีว่า พี่นีสิยอมหย่า โดยที่ว่าบ่เอาหยังนำเขา เขาอยากได้ก็ให้เขาไป พี่นีว่าจั่งซี้ เขาอยากได้ก็ให้เขาไป เพราะว่า สมบัติของนอกกาย ถ้าไม่ตายหาได้ใหม่ พี่นี่ว่าจั่งซี้ พี่นี่ก็เลยบอกกับลาวว่า บ้านที่เจ้าซื้อให้คนเช่า บ้านที่เจ้าซื้อที่บ่ให้ข้อยเซ็น ข้อยก็บ่เอานำดอก เจ้าสิฟ้อง เจ้าสิหย่ากับข้อยบ่ เฮาตกลงกันแบบโดยดีเด้ค่ะ เอฟซีค่ะ ถ้าเฮาตกลงแบบโดยดี เฮาก็สิบ่ได้เสียทนายความ เสียค่าทนายความหลาย บาดทีนี้แฟนพี่นี่ผู้ใหม่ พี่นี่อยู่กับผู้ใหม่แล้วเนาะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นเลยบอกว่าให้เอาทนายความคนเดียวกัน สิได้ตกลงกันง่ายๆ อันว่าบ่เอานั่นเอานี่ เขาก็โอเค นัดกันไปหย่าอยู่ศาล อยู่ศาลนั่นตัดสิน พี่นี่ก็เลยได้หย่ากันทันที บ่ได้เสียเงินมากมายค่ะ บ่ฮู้ว่าพี่นี่เสียหลายปานใดดอกค่ะ พี่นี่ก็ขึ้นศาล พี่นี่ก็ได้เสียคนละ 6,000 บาท เสียคนละเคิ่งกับสามี พี่นี่เสีย 200 กว่าฟรังก์ ลาวก็เสีย 200 กว่าฟรังก์ เป็น 6,000 7,000 8,000 นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ บ่ได้เสียหลาย แล้วก็เลยพี่นี่ก็หย่ากับสามี แล้วก็พี่นี่เดินออกมาจากบ้านแบบสง่าผ่าเผย แบบฉันไม่เอาอะไรกับเธอ ฉันก็จะทำชีวิตของฉันให้มันดี ให้มันเลิศค่ะ พี่นี่คิดว่าเด้นี่ในใจ แต่ว่าบ่ได้เว้าสู่เขาฟังดอก พี่นี่คิดเอา โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ ในการที่ว่าแต่งงานกับคนสวิส ต้องมีเอกสารสองอย่างให้เซ็นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีทนาย มีอันพยานมาแปลเอกสารให้เฮาได้ฮู้ว่าเอกสารสองอย่างนั้น กฎหมายนั้นเป็นจั่งใด เอกสารที่เฮาเซ็นนั้นเป็นหยัง เป็นจั่งใด เป็นเอกสารแบบใด เพิ่นสิมาแปลให้เฮาค่ะ จ้า พี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ Traîner traîner ภาษาฝรั่งเศส เป็นภาษาไทยบอกว่า ไม่ยืดยาว อย่ายืดเยื้อ traîner คือการยืดเยื้อ ถ้าไม่ยืดเยื้อ การหย่าก็จะได้เร็วที่สุด จะทำให้เราเสียเงินน้อยลง สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อ เอฟซีจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย